ก็เลย
มีพรหมจรรย์ไหมไอดีเนี่ย
ไม่มี
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ย
กุ้ยกู กุ้ยในฝั่งกู เอ้า กุ้ยกุ้ยกู
เอาแล้วเอา
อุ้ยยัง
เอ้า
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เฮียตกใจเลย
มันไม่ใช่กุ้ยมันคือเฮียเลยไปไปต่อ
เออคือจะตัวไม่กดอะไรไง
อืม
อืมเจ้าตัวมันก็
เฮ้ย
ไม่ใช่
ยังยังยัง
ไม่มัน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมคือคือ
คือภาพแม่งแตกผมมองไม่เห็น
นี่ไง
อุ้ยกุ้ยมาแล้วกุ้ยมาแล้วมาแล้ว
iPad ยูมีปัญหานะ
ใช่ไหมกูว่า iPad กูมีปัญหาจริง
มึงควรซ่อมได้แล้ว
นี่ไงเจ้าของคนเอง
เนี่ย แล้วจะม่วงอีกรอบหนึ่ง
ก็ก็ ลบเกมทิ้ง
เนี่ย
เออ
<laughs> กูว่าไม่ใช่แล้วตองกูว่ากูโดน scam ไอเปรมโดนเกรียนอ่ะ <laughs>
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยไม่เก็บตู้กดไม่เก็บ
อุ้ย
อุ้ย
กดตู้ปกติแล้ว
เชี่ย
เก็บทำไมปูตู้ปกติไม่ไม่ไม่เคยหวังนะตู้ปกติ
เออ
นี่เท่าไหร่สี่สิบ
อันนี้ต้องใช่แล้วแหละ
อืม
มันเปียกทุกอันอีกแล้วดูไม่ออกแล้วอะ
ใช่ไหม
ยัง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 
แล้วมันม่วงทุกอันเลยนะ
ไอ้ไม่แต่มันต้องแบบมันต้องเป็นแบบ อาร์ จี บี ป่ะเวลามัน
เออมันต้องอาร์ จี บี มันต้อง อาร์ จี บี มันต้อง อาร์ จี บี
หรือนั่งไกลเลยดูไม่เห็น
มาดูไกลว่าใครเป็นมือทอง
เออใช่ปะ
เจ้า อี หนึ่งเลยเหรอ
เออใครมือทองใครมือทอง ยัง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 
อืมไม่เรียบร้อย
ยังแหละ
ทุกคนเกลือมาหมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยฮาเนีย
มาไง
น้องตู้อะไรเนี่ย
มันหลุดมา เฮ้ย
เอออันเนี้ยอันนี้ออกละอันนี้ออกละ
อันนี้แหละ อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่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 ออกเกมบั๊กอันเนี้ย
อืมนอกเกมบักจริง
กี่ตัว
ห้าสิบป่ะมันมันเหลือกี่ตัว
สัญญาณที่ดี
ไหนดีกุ้ยเนี่ยนะ
สรุปออกหลายคน
ปรากฏว่า
เออไม่ไม่ไม่ตู้
ไม่ไม่หลุด
ตู้
เป็นไป
หรอก
ตัวไม่ออก
ไอตัวท้ายเลยน่ะ
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เลยโคน
ไอตัวท้ายจริงเลยน่ะ
ตัวท้ายตัวท้าย
เฮ้ย
อุ้ย หน
เรียบร้อย
ี
แกคิดว่ามันจบแล้วใช่ไหมไม่มีทางหรอก
โอ้โห
<laughs> เหลือกิโลอุ้ยร้อยยี่สิบ
ชิว
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
อยากมองหน้ากูอย่างนี้นะเว้ย
อิจฉา
เอาแล้ว
รู้ไหมตอง
หืม
สามสิบโล กูทองหมด
เชี่ย
ตู้เฮียน่ะ
ขี้อวดอะมึงอะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะนะ
เฮ้ยได้คนใหม่แล้ว
ใช่ไหม
วันนี้เสียงอะไรนะ
เอ้ยกูว่าหลุด
ไม่หลุด
ป่าสวายไอ้เหี้ย
โอ้ย
สิบโลอ่ะสิบโลที่แล้วได้
เอร้อยยี่สิบโลไปทำอะไรอะ
เออ
<laughs> เหลือไหม
โอ้โหดูยากเกิน
เนี่ย
ท้ายสุดเลย
เนี่ยสิบโลที่แล้วก็เนี่ย
ทำยังไงทำให้ทองได้อย่างนั้น
ก็ ดองดองมันดองตั้งแต่ตู้ตู้ตู้ตัวไหนวะ หาไม่เจอ
โทปัสเหรอ
ใช่ใช่ตู้ตัวนี้ แล้วก็ดอง
มือทอง
โอเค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 เนี่ยเห็นไหมของเรามันไม่เป็นม่วงอย่างนั้นอะ
ไม่มีผ้า
อยู่หน้า
ไม่มีผ้า
โอ้ยร้องไห้ทำไมลูก
นี่อ่ะ อุ้ย
ทำไมลูกบอกก่อนนะ